เมื่อวานแม่มาไม่ไม่ยอมไม่ให้มาไง
เมื่อเช้านี่มันตัว
เมื่อเช้าเป็นไงตัวแข็งอีกแล้ว
แข็ง มันมันอยากมาเนาะ
อยากมาค่ะอาจารย์
อ่ะโชคดีลูกเดินทางปลอดภัย
เข้าตัวแกงเหรอ
ค่ะ
ลูก
เมื่อเช้านี่มันตัวแข็งจัง
เออสวัสดีนะนะนะรวยๆลูกรวยๆ
จับจับไปดู
เมื่อเช้าตัวแข็งพอมานี่ไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหม
อยากมา บอกเขาว่าอยากไปไหมเงียบเขาว่า
ดี อยากเที่ยวอ่ะดิ
เมื่อวานแม่มาเราไม่ได้มาไง
เห็นไหม
นั่นน่ะแม่แอบมาไง
อืมแม่พาเพื่อนมาแล้วอารีน่าไม่ได้มาตอนเช้าก็เลยตัวแข็งเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นี่คือรู้เลยถ้าตัวแข็งนี่ต้องอยากมาบ้านอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ยอดถูกมากค่ะเพราะว่าทุกครั้งเลยค่ะ
เจียวกำลังจะบอกว่า ฝากนะพี่อ้อกับอาจารย์ไม่ได้
เอาไหมอยู่นี่ไหม
ชอบเล่นรับพลังไง
อารีน่าอยู่นี่ไหมลูก
เด้อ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 
พลังมันเยอะ
อย่างนี้ไหม
นิ่งเลยนิ่ง
ที่นี่
อืม
เลย
พระพระทั้งนั้นน่ะพลัง
นิ่งเลยนิ่ง
ดูดิ
พุทธคุณ
เลย
แต่เมื่อกี้ตาเขาไม่ได้แบบนี้นะเมื่อกี้ตาจ้องแบบ
เมื่อเช้าเป็นยังไงขู่ไหม
ตามันมันตามันแบบเบลอๆแบบเบลอๆแล้วก็ขู่ขู่เลยอ่อน
เมื่อเช้าขู่ไหม เมื่อกี้ตอนมาก็จ้องหน้าอ้อแบบว่าโทรตานี้เลยอะ
ใช่ค่ะ
ไงลูก
อยากมาทีไรมันเป็นอาการอย่างนี้ทุกทีเลยค่ะอาจารย์
ๆอืม
เอ้าลงหัวให้ลูก ไหนลูก เย็นไหม สบายเลย สบายเลย มา ใครจะมาให้ อาจารย์เหมียวทำพิธีให้ เดินมา เดินมาได้เลย ไปเดินเล่นไหมลูกไปอ่ะไปเดินเล่นก็ได้ไปลูกไปไปเดินเล่นกัน
เดินลงมา
มาลงลงมา
ลงไปลูก
เดินลงมา
หนูอยากมาขนาดนี้เนาะทุกครั้งเลยไปเดิน
เอ้ย เมื่อกี้เดินจะเดินไปหาอาจารย์เลยอะ
ไปเดินไปเดินไปลูกไปเดินเดินให้
ไปเดินเดินไป
มาเดินมา
ดูดิแล้วอาจารย์
เดินไป
เออเดินมา
ดูดิลูก
เดินไปเดินไป
เดินเดิน
มาเร็ว
ไป
เดินเดินให้ดูหน่อย
ไปเดิน
เร็ว
เมื่อเมื่อเช้า
ดูดิไปเดินเดินไป
เมื่อเช้าไม่เดินเลยเหรอพี่
ไม่เดินค่ะนอนเหมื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 อนเคสที่แล้วค่ะอาจารย์ทุกครั้งถ้าเขาจะมานี่
โอ้ยนิ่งเลยไปเดินไป เดินไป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 หา
เมื่อเช้าไม่เดินเลย
ไม่กินไม่อะไรนอน
อืม
นอนแบบตาเลยอย่างเดียวเลย
หนูจะอยากอยากจะมาฮะหึ
เมื่อคืนยังนั่งสวดมนต์
อยากเที่ยวชอบ เปิดกระถางเงินล้านให้หนูฟังด้วยสิ
นี่ฟังเขาแม่บ่อยๆเลย
หืม เปิดกระถางเงินล้านให้หนูฟังด้วย
หนูมีแต่สวดอะค่ะ
ดีไหมลูก
มีแต่สวด
เออสวดให้ให้ฟังด้วย
อืม
เขานั่งอยู่ตัก
เปิดกระถางเงินล้านให้ฟังด้วย
นั่งอยู่ตักหนูค่ะอาจารย์แล้วก็
อืม
เขาสวดมนต์ด้วย
ดีนะ
อืมเหมือนเลยคนนี้อาจารย์นะ รับเป็นรับเป็นลูกบุญธรรมเลยหมออาจารย์บอกงี้
ฮะ
โอ้โหแล้วจะรู้ว่าอื้อหือสุดยอด
หนูเกิดมาหนูไม่เคยเห็นแมวเป็นแบบนี้
อ่า
ไม่เคย
แล้วเมื่อกี้เดินมาหาอาจารย์ด้วยนะ พอเหมือนกับรู้ว่าคนเสร็จแล้วก็เดินมาหาอาจารย์เลย
มันเห็นนะทุกวันนี้อาจารย์แบบเรามาบ่อยๆแล้วมันจะเริ่มชินเลยไงแบบอาจารย์เลย
อืม อืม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 ชินเริ่มชิน
อืม
ไหล
ปกติโอ้โห บอกให้เลย ไม่มีทาง
อืม
ใครจะจับได้แบบแบบนี้นะ
ไม่นิ่งใช่ไหมปกติมันไม่นิ่งใช่ไหม
ใช่มันไม่นิ่งมันจะแบบกลัวเลยแหละกลัวคนแบบกลัวแบบ อันนี้คือเหมือนกับมาบ่อยแล้วก็อาจจะ
แออแอแอ
เริ่มแบบชินเลยชิน
เป็นอย่างนี้บ่อยไหมครับ
อ่า
แม่บอกว่าอยากให้อาจารย์นั่นไหลให้หน่อย
เป็นอย่างนี้บ่อยไหม เป็น แข็ง
เป็นเป็นให้หายอย่างเงี้ยถ้ามันมาจะหาอาจารย์ก็หาย
เป็นไรอะ
เอ๊ะอยู่ดีก็
นี่เขาเขาอยากมาเนี่ย
เหมือนกับว่าไม่มีแรงตาค้างลอย
อยากให้มา
ตาค้าง
และขาแข็งเลยจ้ะ
อ๋อไปปล่อยปลาให้เขาสิให้เขาโมทนาต่ออายุเขาหน่อย
เขาปล่อยวันไหน
เพิ่งปล่อยเมื่อวาน
อาทิตย์วันอาทิตย์
อ๋อปล่อยไปแล้วใช่ไหมเออดีละ
วันก่อน ใช่ เพิ่งปล่อยให้เขาไปแล้ว
ไว้หนูอีกสามตัวสิเขาบอกเอาร่มดำด้วยถวายพระ
ลมดำ ถวายพระ
ปล่อยปลาสามตัวแล้วให้เขาโมทนานะ ให้เขาสาธุเอา
แล้วปล่อยทุกคนสามตัว
สามตัว
สามตัว
อืม
ล่ม
พอดี
เดี๋ยวพ่อแม่ไปปล่อยให้นะลูกเนาะ
เอาเข้าไปด้วย
วันนั้นเอาเข้าไปด้วยนะปล่อย
เออดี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 เอาเขาไปด้วยไป
เพราะวันนั้นสามตัวใช่ไหมที่เราไปปล่อย
ใช่วันนั้นสามตัวเมื่อวันก่อน
เออเสียงอะไรเออ
วันอาทิตย์ที่เรา
ใช่
เสียงอะไรตกใจตกใจเสียงอะไร
ต่ออายุเขาหน่อย อืมเสกเต็มแล้วนี่เต็มแล้วนี่
นั่งนิ่งเลยนะ
ได้ยินดี
แต่ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงลูกคนกันมากันข้างนอก
โน่นบ้านโน้นไม่ได้ยินเสียง
เดี๋ยวเขาจับได้ไหมปกติเขาจับงี้ไหม
ผมผมผมจับได้แต่คนอื่นไม่ได้
จับไม่ได้
มันจะไม่ได้
ไม่ได้จับไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้เลยแตะแตะก็ไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ มันกลัวคน
เนี่ย
ใช่เหมือนกับเหมือนกับอย่างเงี้ยละไมบ่อยไหมอาจารย์นะปกติจับไม่ได้
อืม
อันนี้คือมันเหมือนกับชินแล้วชินแบบหน้าเราเราจะคุ้นเลยครับใช่ไหม
อืม
นั่งผัดหย่อนขาเฉย
นั่งเฉยเหมือนกับเหมือนกับเจ้าของคนเลี้ยงอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อืม
เหมือนกับยังกับรู้รู้รู้จักอาจารย์มานานหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะไปเที่ยวไปลูกไปไปเที่ยวนะลูกนะไปไปเที่ยวลูกไป
ไปเดินไป
ไปเที่ยวลูกเนาะ
เดินไปเดินไปเดิน
เดินเดินให้อาจารย์ดูหน่อย
เดินเล่นลูกไป
เดินไปเดิน
ลูกไป
เออ
เมื่อเช้าเดินไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้ย
อาจารย์ส่งไปเพื่อนอาจารย์
เออเอาเดินมาไปหาเดินไปเมื่อเช้าอีกโอ้โหขาขาแข็ง
น่ารักนะเนี่ยนะ
เดินเดินให้พี่วัด
หน้าก็เหมือนเสือเลยนะ
ใช่งอนงอนไงเมื่อวานแม่มาไม่ยอมพามา
เสียร้อย แต่เมื่อเช้านี่ขาแข็งเลย ตาลอยลอยเลย เดินน่ะมาทำไม ไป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 นนกำลังกำลังนินทาหนูเลยไปเลย ไปพี่ลูกไป
อืม
ไปทำทางให้อาจารย์ไปไปทำอาจารย์ไปเดินมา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 
อืม
เดินตามพ่อมา
ไปเลย
อ่ะถวายเลยคุณประโยชน์นู่น
ไปเร็ว ไปเร็วไป
ตั้ง
อารีน่าไปอารี
คุณประโยชน์เลย
เดินตามมาลูก
น่าไป
นี่แหละครับ
ถวายองค์ปฐมเลยนู่นองค์ปฐมพระพุทธเจ้าคุณประโยชน์เลย